และเรื่องราวของการแลกเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับผมของเด็กในเมือง และก็เด็กที่ใช้ชีวิตตามธรรมชาติในชนบทยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอะไรสนุกสนุกรอพวกเราอีกเพียบเลยละจ้า
เราเดินทางไปที่ลำลูกกาคลอง10ปทุมธานี เพื่อไปรับบีม
สวัสดีครับบีม
ครับ
วันนี้บีมไปไหนครับ
ไปเที่ยวที่กรุงเทพครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อยากไปไหม
อยากไปครับ
คิดว่าไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
สนุก
การเดินทางเริ่มต้นขึ้น ดูเหมือนว่าบีมจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ ถึงแล้วครับ บ้านของพี่แก๊งใจกลางเมือง
เดี๋ยวนะ ก่อนเลยนะ มาแล้วมาแล้วไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้า
พี่เขาเปิดให้แล้ว บีมพี่เขาเปิดให้แล้ว ยังไง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดื่มน้ำกันนะคะ
พี่แก๊งทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดีครับ บริการน้ำด้วยตัวเอง
พาเพื่อนไปเที่ยวให้สนุกนะลูกแก๊งนะ
ครับ
แต่ที่ที่เราไปเที่ยวเนี่ยมันจะมีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะ โดยเฉพาะของกินอร่อยๆนั่นคือเยาวราช เพราะฉะนั้นพวกลูกนะ อย่าลืมเทคนิคที่เขาสอนมาเวลาที่เราอยากกินทำไง
หันไปทางอื่น
ก่อนหันไปทางอื่นทำไงก่อนลูก
หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ฝนลงแล้วก็หายใจออกแล้วก็หันหน้าทางอื่นแล้วก็ดีใจในใจแล้วว่าเราทำได้แล้ว
นี่ เก่งมากขอให้ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ให้พุงเล็กลงกลับมาเดินเยอะๆลูกไปโชคดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปกันเถอะ นี่ครับคือรถไฟฟ้าบนดิน แต่วันนี้เราจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยนั่งเลยครับ
ไอ้พี่แก๊งพาไปหน่อย
ได้
ใต้ดินในนี้เหรอ
ใช่
แก๊งไม่เคยมาเหรอครับใต้ดิน
เคยมาที่สองครับ ครั้งที่หนึ่งของที่อังกฤษ ครั้งที่สองก็อันนี้
เหรอ อันนี้คือครั้งแรกที่จะลงเลยเหรอ
ครั้งแรกของ ที่เพิ่งลงของกรุงเทพ
อ๋อเหรอ
พี่แก๊ง no
ละ เว้ยระวังระวัง ไปเลยไปเลยไปเลยอย่า
ดูท่าบีมจะไม่ชินกับการลงบันไดเลื่อนครับ
บีมเคยมาบันไดเลื่อนเหรอ บีม
เดม เขาถามไปลงเปล่า ไปลงเปล่าเขาถาม
เฮ้ยอย่าจับ
พูดกันเลยเคยลงครั้งแรกเลยเนี่ย
บีม
ใต้ดิน
เคยลงบันไดเลื่อนไหม
ไม่เคยครับ
โอ้โห
เนี่ยทางเข้าตามมาเลยทางเข้า
เอ้ย เสียว
ไม่ต้องเสียวอะไรแค่นี้
โอ้สบายมากเลยจะตก
อุ้ย คือต่างระดับ
บีมเริ่มสบายแล้วเนี่ยแม่คล่องขึ้นแล้ว คล่องขึ้นแล้วเหรอ
ครับรู้ป่ะซื้อกันสองคน
เท่าไหร่
ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น
เรื่องอะไร
เราได้ลงรถไฟฟ้าใต้ดินจะได้เข้ารถไฟฟ้าใต้ดิน
ใช้เป็นไหมเนี่ยบัตรเนี่ย ผ่านประตูนะ ใหญ่ป่ะเห็นแบบพี่คนเมื่อกี้ป่ะมันใช้บัตรจิ้มแล้วพอให้มันออกรีบเดินเข้าไปเดี๋ยวมันหนี
บีมเครียดเลยอ่ะ บีมเครียดเลยอ่ะ
บีมพยายามศึกษาการเข้าไปด้านในครับ
เยาวราชสองคนครับ
แล้วพวกที่จะไปเยาวราชเนี่ย
เยาวราชใช่ไหมพี่
สองคน
จุดหมายก็คือสถานีหัวลำโพงนะครับ
อันนี้คืออะไรครับ อะไรครับ
แล้วเอาพอขึ้นไปให้เขาเหรอครับ หยอดออกตรงไหนเหรอครับ
อ๋อหยอดปลายทาง
จะมีรูให้เหรอครับ
เอ้า หยอดปลายทางเหรอเนี่ยสถานีปลายทางแล้วเราก็ค่อยหยอด
ไม่ใช่เนี่ยทำยังไง
อันนี้ไม่รู้สิแล้วบัตรล่ะอ๋อนี่ไงบัตรเราใช้เหรียญนี่
อ้าวแก๊งเข้าไปก่อนแล้วครับแล้วบีมจะทำยังไง
วิ่งแล้ว
เข้าประตูสำเร็จจนได้
ตาย เดินหนึ่งค่ะ
เสียวกูมันหนีบ
นี่พุงล็อกพุงล็อกเลยนะ
รถไฟฟ้าอยู่ไหน
นี่หัวลำโพง
ไปหัวลำโพงไป หัวลำโพงมา
นี่
รู้ป่ะว่าลูกศรนี่หมายถึงอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
บอกว่าให้เข้าออกยังไง
โหนี่บีมนี่ดูบีมครับ ดูครับ
ตรงนี้ผมก็ได้
บีมยืนทับลูกศรเลยครับ รู้แหละต้องยืนตรงนี้
แล้วก็เดินเข้าอันนี้ก็เดินออก
เฮ้ยไหน เย้ หัวลำโพง โอ้โหคนเยอะดีจัง ให้ผม
โปรดทราบกรุณาให้ทางแก่ผู้โดยสารที่ออกจากขบวนรถ
เชิญครับ เข้าเลย
เร็วเข้ามา
แล้วบีมก็ได้ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินสำเร็จครับยินดีด้วย การเปลี่ยนจุดยืน เปลี่ยนมุมมองไปมองในมุมของอีกคน อาจทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไปในทางที่เข้าใจกันมากขึ้น ถ้าจุดหมายที่ต้องทำมีร่วมกัน เชื่อว่าทั้งสองคนจะรวมพลังเพื่อพิชิตภารกิจนี้ไปให้ได้
และใครนะครับที่มีเคล็ดลับไร้พุงที่น่าสนใจแล้วก็สามารถส่งมาได้เลยนะครับผมตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านหน้านี้ครับและเคล็ดลับไหนโดนใจขบวนการไร้พุงของเรามากที่สุดนะครับผมเราก็มีเสื้อสวยๆแล้วก็นี่ครับเป้เท่ๆแบบนี้เลยมอบให้ด้วยนะจ๊ะยังไงก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับเหมือนวันนี้ครับเรามีจดหมายนะครับมาจากเด็กชายโกศิยพงศ์โสพลนะฮะส่งมาบอกว่าวิธีการไร้พุงของผมนะครับนั่นก็คือการกระโดดครับผมจะกระโดดเช้ากระโดดเย็นทั้งตื่นนอนและก่อนนอนนะครับและอีกวิธีหนึ่งแหมวิธีนี้น่าสนใจมากครับเขาบอกว่าวิ่งให้หมาไล่กับวิ่งไล่หมาครับเพราะว่าบ้านผมมีหมา6ตัวด้วยกันโอ้โหแหมเรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับที่น่าสนใจทีเดียวนะฮะ
และนี่คือรายชื่อผู้ที่ได้รับเป้และเสื้อยืดจากขบวนการไร้พุงครับ
อนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบ เราจะโตเราจะฟิตจะเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุงชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุงขบวนการไร้พุง